แกโอเคเอายังน้องชายสวัสดีครับ เป็นไงบ้างวันนี้
ใช่ครับ ก็
เสียดายตรงไหนอะไรยังไงบ้างไหม
ก็เสียดายครับเสียดาย
อืม เสียดายนะ เออเราเราคิดว่าเราไปพลาดตรงไหนจุดไหนอะไรยังไงวันนี้
น่าจะไปพลาดโดนโดนศอกเรามีอาการครับ
อืมโดนศอกอะนะจริงๆ คือจับได้แล้วจับดีเลย แต่คือไปพลาดโดนศอกเขาแหละ มีอาการก็เลย โดนเขายำแข้งทีหนึ่ง
ครับ
อืมอ่ะมีอะไรพูดถึงแฟนมวยหน่อยครับ
ก็ทำเต็มที่แล้วครับ
อืม
ครั้งต่อไปก็จะซ้อมให้หนักแบบไม่หยุดพัฒนาครับ
โอ
ก็ขอบคุณที่เชียร์ที่ให้กำลังใจกันครับ
โอเค ขอบคุณมากครับเป็นกำลังใจต่อไปครับน้องสู้ๆครับอ่ะสวัสดีครับน้องชาย
ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ
เฮ้ย โอ้โห ไฟต์นี้ไม่เหมือนไฟต์ที่แล้วนะ
ครับ
เป็นไงการเตรียมตัวเราจากคราวที่แล้วที่แพ้ไปแล้วคราวนี้
ครับ
เป็นงานช่องเจ็ดไม่ไม่ตกใจแล้วใช่ไหม
ตั้งใจฝึกซ้อมครับ
เออเมื่อเช้านี่ตกใจป่ะตกใจน้ำหนักหายนี่ตกใจป่ะหรือว่าไง
ตกใจครับ
เราเรามั่นใจตั้งแต่ยกไหนแล้วว่าเราเอาอยู่แล้วเราคุมอยู่แล้ว
ยกสามยกสี่ครับ
ยกสามยกสี่ก็คิดว่ามั่นใจสบายแล้ว
กินแล้ว
วันนี้เหนื่อยไหมถามจริง
เหนื่อยนิดนึงครับ
นิดนึงนะไฟต์หน้าต่อยสักเท่าไหร่ดีน้ำหนัก
ร้อยสิบหกสิบเจ็ด
สิบหกสิบเจ็ดเนี่ยได้นะ
ใช่ครับ
เออแต่แต่ไม่ต้องตกใจน้ำหนักหายเหมือนร้อยสิบห้าเหมือนไฟต์นี้นะ
อ่า
อ่ะฝากอะไรถึงแฟนมวยหน่อยครับ
อ่ะฝากเป็นกำลังใจให้ผมนะครับนะครับ
เหนื่อยเหนื่อยอ่ะโอเค
สวัสดีครับ
อันนี้เป็น
หัวหน้าค่ายครับ
อ๋อ
ครับผม
เป็นไงบ้างพี่ไฟต์นี้
วันนี้ต่ำกว่าพิกัดครับต่ำกว่าต่ำมาตรฐานครับ
ตามของมาตรฐานนะ
ใช่ครับ เพราะว่าลดหนักก็ลดหนักพลาดครับนะครับร้อยสิบห้าจุดแปด
เออ
ตามจริงพิกัดร้อยสิบเจ็ด
ใช่ใช่
แต่ช่างแต่ช่างของเราไม่ดี ครับผมผิดพลาดครับผิดพลาดครับ
อ๋อ อ๋อ คือตาช่างที่ค่ายนะ
ที่ค่ายครับ
คือคือเราก็ทำตั้งแต่ที่ค่ายแล้วแหละ
แต่เมื่อเช้าเนี่ยตาชั่งอันที่ใช้ประจำของช่องเจ็ดเนี่ยมันพังแล้วน้าแมนเอาอันใหม่มาเขาก็เลย
ใช่ครับ
อ๋อ
ไม่แน่ใจว่ามันเป็นที่ตาชั่งไหมเพราะว่าเมื่อเช้านักมวยไม่มีใครลดน้ำหนักเลยที่มีลดน้ำหนักก็คือมีมหามงคลคนเดียว
ครับอืมคู่คู่ของเอสเขาบอกว่าเขาจะได้ลดแต่เขาไม่ได้ลด
อ๋อ
อืมก็เลยคิดว่ามันน่าจะเป็นที่ตาชั่ง
ของของเราไม่ขาด
อ๋อ อาจจะเป็นที่ตาช่าง
มากกว่า
ไม่ครับ
มากกว่า
อย่างสัปดาห์ที่แล้วอ่ะ ก็ตาชั่งเนี่ยมันจะแข็งประมาณปอนด์หนึ่งที่เขามาวิ่งรถกันเยอะๆ
อ่าแต่ก็ถือว่าต่ำมาตรฐานแต่ก็ชนะมาได้
ครับผมครับ
ไปหน้ามองใครดีพี่
ก็อยากอยากแก้มือครับอยากแก้มือ
แค่มือเสมอสิงห์ใช่ไหม
เสมอสินใจใช่ครับใช่
อืมโอเค
อยากอยากแก้มือครับ
ได้ครับ มองอนาคตเด็กคนนี้เป็นไง
ก็เด็กมันยังตื่นเต้นอยู่ครับ
อืม
ก็ยังก็ถือว่ามองมองมองถึงแชมป์อยู่ครับแต่ว่าตอนนี้ก็ยังต้องปั้นไปก่อนครับ
อืม ค่อยๆค่อยๆทีละ step
ค่อยๆไปก่อนครับใช่ครับ
อืม
ว่าเด็กยังตื่นเต้น
โอเค
ถือว่าตื่นเต้นเขาห้องน้ำไม่รู้กี่ครั้งตื่นเต้น
ออกห้องน้ำ
นี่เขาเรียกว่ากลัวกลัวจนตื่นเต้นจนขี้เหี่ยวเสื้อแตก
อ๋อฉีดฉีดแตกหลายรอบเลยนะ
ขี้แตกหลายรอบครับผม
โอเค ขอบคุณมากครับพี่ครับ
ครับผมครับ